โอกาสมาซีคอนครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะอบไข่เค็ม
อืม
โดยจะมีสองแบบด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นเปี๊ยะลูกเล็กกับเปี๊ยะลูกใหญ่
ค่ะ
เปี๊ยะลูกเล็กจะมีสองไส้นะคะ จะเป็นไส้ถั่วไข่เค็มค่ะกับไส้เผือกนะคะ
อืม
จะเป็นเผือกล้วน ส่วนตัวลูกใหญ่จะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ไส้ค่ะ จะเป็นเผือกไข่เค็ม ถั่วไข่เค็มถั่วแดงไข่เค็ม
อืม
แล้วก็ชาเขียวไข่เค็มค่ะ
ค่ะ
สามารถเลือกได้คละได้หมดเลย3ลูกร้อย4ลูก130 บาท ส่วนถ้าเป็นกล่องเล็กๆกล่องละ100เดียวค่ะลูกค้า
อืม
มีให้ชิมแวะมาชิมก่อนได้ค่ะ
ค่ะ
และในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นเมอแรงแอลมอนด์สูตรหวานน้อยนะคะ เราจะใช้หญ้าหวาน
เออ
50% แล้วก็จะเป็นไข่ไก่ล้วนๆนะคะ ตัวนี้แนะนำเข้ามาชิมได้เลยค่ะ
นี่นะคะมีให้ชิมทุกอย่างเลยนะคะใครอยากจะชิมนะคะกรอบเค็มนะคะมีเป็นคองแคงนะคะแล้วก็ปั้นคลิปใช้การอบไม่ได้ทอดนะคะรวมไปถึงขนมเปี๊ยะอบควันเทียนอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็เมอแรงนะคะที่ความหวานเนี่ยมาจากหญ้าหวานเป็นสูตรหวานน้อยด้วยนะคะใครอยากจะทานอยากจะลองชิมขนมอร่อยอร่อยร้านนี้นะคะมากันได้เลยกับจิวแอนเจค่ะขอบคุณค่ะ นะคะขนมร้านนี้อร่อยจริงอะไรจ้ะนะคะถัดมาค่ะมาทานเป็นไส้กรอกกันนะคะไส้กรอกค็อกเทลอีสานนะคะทำจากกากข้าวหอมมะลิอร่อยมากนี่นะคะกับร้านปางหวานนะคะมีเป็นลูกชิ้นเนื้อด้วยนะคะเนื้อล้วนนะคะหรือใครอยากจะทานเป็นเอ็นเนื้อเนี่ยค่ะขีดละ35 บาทนะคะขีดเอาไปเลย100 บาทค่ะนะคะลูกชิ้นเนื้ออร่อยมากนะคะมาทานกันได้เลยกับร้านปางหวานค่ะถัดมาค่ะนะคะกับไม้มัชรูมนี่นะคะมีให้ชิมด้วยใครอยากจะทานหมูยออร่อยอร่อยค่ะนะคะก็มีสามรสชาตินะเลือกเป็นที่จากเห็ดหอมกระเพราและหมูค่ะนะคะนี้นะคะเอาไปเลย120ค่ะถ้า2แพ็ค200 บาทค่ะนะคะเก็บช่องฟรีได้5 วันแล้วก็ถ้าใครชอบแช่แข็งนะคะก็ทาน1 เดือนไปเลยนะคะถัดมาค่ะนะคะอีกหนึ่งด้านนะคะก็จะมีเป็นแหนมนะคะแหนมอร่อยอร่อยจ้านะคะมาลองชิมกันได้ด้วยนะคะก็จะมีเป็นแหนมเห็ดสามอย่างนะคะ เปลือกแม่ร้อนมากทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะมาคนละทานได้ด้วยนะคะมีเห็ดนางฟ้าค่ะเห็ดหอมแล้วก็เห็ดโคนญี่ปุ่นนะคะมีแหนมหมูต้มจิ๋วด้วยนะคะเนื้อเด้งแหนมนุ่มพอดีคำนะคะใครอยากจะลองชิมนะคะมากันได้เลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งมุมก็จะมีเป็นในส่วนของแหนมหม้อค่ะนะคะทั้งหมดนี้นะคะกับร้านหม่ำมัชรูมค่ะก็นะคะกับร้าน ขนมถ้วยบ้านคนชีนี่นะคะ วันนี้เปลี่ยนคนย่างสวัสดีค่ะ ใครอยากจะทานขนมถ้วยอร่อยอร่อยค่ะนะคะ เป็นขนมถ้วยนะคะใบเตยมะพร้าวอ่อนกล่องเดียว 40 บาทจัดโปรโมชั่นนะคะสามกล่อง100 บาททานกันได้เลยระหว่างลูกตาลนะคะ ขนมใส่ไส้แล้วก็ขนมถ้วยค่ะนะคะด้านนี้มีเป็นข้าวต้มมัดค่ะนะคะ อร่อยทุกวันสะอาดทุกวันค่ะนะคะมัดละ 20 บาทเท่านั้นนะคะรวมไปถึงด้านนี้มีเป็นข้าวเหนียวปิ้งค่ะนะคะอัญชันไส้กล้วยแล้วก็เป็นขนมนึ่งอัญชันไส้เผือกนะคะสูตรต้นตำรับเจ้าแรกทำใหม่วันต่อวันนะคะใครอยากจะทานข้าวเหนียวปิ้งอร่อยอร่อยนะคะมากันได้เลยทั้งหมดนี้อยู่บูธหมายเลข 16 นะคะขนมถ้วยบ้านคนชีค่ะถัดมาค่ะนะคะจี๊ดจ๊าดเมืองสุพรรณนี่ใครอยากจะทานเมนูจี๊ดจ๊าดอร่อยนะคะ ก็จะมีเป็นกระท้อนทรงเครื่องค่ะนะคะมะกอกยำมะม่วงนะคะ มีเป็นมะม่วงเบานี่นะคะมะม่วงเบาแช่อิ่มก็มีนะคะรวมไปถึงอีกหนึ่งเมนูที่หาทานยากนะกับเม็ดกระบอกนี่จำได้แล้วนะคะใครอยากจะทานเม็ดกระบอกอร่อยอร่อยนะคะตัวนี้ก็จะมันๆทานเพลินนะคะวันนี้เพิ่มมาแล้วใช่ไหมคะคุณแม่คะ สวัสดีค่ะ